สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พี่น้องนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาอยู่ที่คอกของพันษาฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้มีงัวดีคุณภาพหัวโลนทอง นะครับผมให้พี่น้องให้รับชมแล้วก็มีแม่ท้องอีกทั้งเบิดสามโตครับพี่น้องแล้วก็อีกหนึ่งสาวน้อยด้วยครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงฝนตกฝนลงแล้วครับพี่น้องหญ้าหลายมาเอางัวไปกินหญ้าครับพี่น้องดีกว่าเฮาตัดถิ่มซื่อๆนะครับแล้วให้แล้วหน้าเกี่ยวเขาแล้วก็จังขายออกก็ได้นะครับรับรองมีกำไรแน่นอนครับพี่น้องสำหรับคอกนี้นะครับพี่น้องได้ไปบ่มีขาดทุนครับพี่น้องที่พันษาฟาร์มมาแต่ละ อี พี ของดีราคาประหยัดให้พี่น้องเขาได้แบ่งไปเลี้ยงวันนี้ทักทายคุณพ่อประจำนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอฟ
เอา
ซี ลูกข้าวเหนียว
มียักโตครับพ่อมื้อนี้เด็ดเด็ดให้พี่น้องเขาได้รับชม
มีแม่ แม่ท้องสี่ตัวครับ
ครับผม
แม่สาวตัวหนึ่งครับ
เอาต้นคลิปเอาของดีของงามใหม่เบื้องก็ได้นะพ่อเนาะ
ฝนตกดีหางัวกับบ่ได้ครับ
<laughs> เอาก่อนไปรับชมฝากที่อยู่เบอร์โทรฟาร์มจังหน่อยนะพ่อ
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสอง
ครับผมเอาบ้านหยังก็พ่อซื้อฟาร์ม
บ้านหนองคุ้มดินครับ
อ่าฟาร์มอยู่บ้านหนองคุ้มดิน อ่าตำบล
อำเภอศรีสมเด็จ
นะครับผมบ้านหนองคุ้มดินตำบล
หนองแวงควง
หนองแวงข่วงนะครับอำเภอศรีสมเด็จจังหวัด
อำเภอศรีสมเด็จครับ
ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมาพ่อ อ่าเบอร์ไลน์เบอร์ไหน
เบอร์ไลน์ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสอง
ครับเอามาเบิ้งแม่
อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์เก้าแปด สามศูนย์แปดแปดห้าสองแปดครับ
สองเบอร์ด้วยครับพี่น้องสองเบอร์นะครับเอาบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานี่อ่าบ่มีแดดชัดปานไหนครับพี่น้องแต่ว่าก็ฝนเพิ่งหยุดนะครับเฮาก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเขาได้รับชมน้ำกันอ่าผู้มาเข้ามาชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจจังหน่อย
ครับ ครับ
มาเบิ้งแม่แรกนะครับผมอันนี้เป็นงัวแม่ทอง นะครับผมเป็นงัวเอฟเด้อครับพี่น้องตัวนี้งัวเอฟนะครับสำหรับผู้ใดอ่าอยากจะได้ งัวเอฟไปเลี้ยงไปต่อยอดอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับตัวนี้ท้องได้พ่อนี่
ท้องสองในท้องครับ
อ่าท้องสองในท้องนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้เป็นลูกสาวของทูบดอเก้าสามสามครับพี่น้อง เอานะครับทูบดอเก้าสามสามนะครับพอพันอันดับต้นๆของโลกเลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับจะอยู่อันดับสี่อันดับห้าของโลกนะครับทูบดอเก้าสามสามอ่า เกิดจาก แม่เลือดสูงนะครับพี่น้องนะครับแต่ของเก่าเพิ่นว่าเป็นเลือดร้อยแต่ว่าบ่ได้ใบมานำนะครับตัวนี้ เป็นสาวทองแรกนะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรพ่อ
ท้องสองครับท้องสอง
ทองสองเนาะเออเป็นแม่ทองสองนะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรพ่อ
ครับ ร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอกครับตีตั้มไว้
อ่าร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบ
สี่สิบห้าผลละครับ
เอานะครับผมตัวนี้ อ่าท้องจะเดือนละพ่อประกันให้
ท้องเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับท้องกับออกฟอร์ดโลโจ้นะครับพี่น้องหกศูนย์สี่ทับสี่ ผสมวันที่เจ็ดสิงหาหกหาเนาะ
ครับ
เอาตรวจเศร้าเรียบร้อยครับพี่น้องแม่นี่ ตำนี้ผมมีจังหมองนะพ่อเนาะ
บอครับรับประกันตำหนิครับ
เอาตัวนี้ลูกสาวชูบดอเก้าสามสามนะครับตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องเอาโลโก้
ยังยังยัง
เอฟ หนึ่ง อยู่
ยัง
ช่วงขาหน้าครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง ตำนี้บ่มีจักหมองนะครับแดงโบดนะครับตัวนี้แดงโบดนะครับ
ครับ ไป
หมองอื่นกับบ่มีตำนี้จักหมองนะครับตรวจเศร้าเรียบร้อย
ครับ
หมอตรวจท้องก็อยู่ใกล้บ้านนี่แหละพี่น้องนะครับเชื่อถือได้นะครับผม เอาฟังราคาในพ่อบัดนี้เปิดไว้หลายไปได้ครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพันครับ
อ่าเจ็ดสิบห้าต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับต่อร่างได้ครับต่อได้หมดมือครับ
เอาทองออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่ทับสี่ตรวจเศร้าเรียบร้อย เอาประกันให้จักเดือนก็พ่อ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวกับคอยอีกสองเดือนนะครับผม
ครับ
ชอบพันธุกรรมนะครับทูบดอเก้าสามสามแม่นี่ครับพี่น้องใส่กับออกฟอร์ดออกฟอร์ดพันธุกรรมอ่าสโมกครับพี่น้องสโมกกินกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับตัวนี้เจ็ดหมื่นห้า
หนา หนาลึกครับหนาลึก
ต่อรองได้ครับพี่น้องทักมาเลย นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ขึ้นให้เรียบร้อยนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องมานี่นะครับตัวที่สองนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่สองแม่ท้องคือกันครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับหลายท่านว่าเอาขยับราคาลงมาจังหน่อยนะครับเอาแม่นี่กับท้องคือกันนะครับตัวนี้ท้องกับ อ่า นะครับเอชเค
ใบใบใบครับ
Dynasty เจ้าแบ็คฮอกครับพี่น้องนะครับ เอช เค Dynasty ห้าสองหนึ่งแบ็คฮอกด้วยครับพี่น้องตรวจท้องอันดาเศร้าเรียบร้อยลูกที่สองค่าท้องเนาะ ลูกที่สองค่าท้องครับพี่น้อง นะครับผสมยี่สิบหกมกราคมหกหกประกันให้จักเดือนก่อนครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับตรวจท้องเรียบร้อยไผมักอ่านะครับสีดำครับพี่น้องนะครับมักงัวดำ
ตรวจท้องแอนตาเศร้าเรียบร้อยครับ
แม่นี่ เอานะครับพัวหางลามลึกดีนะครับลำยาวดีครับพี่น้องแม่นี่ส่วนสูงร้อยเท่าไรพ่อ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกอยู่ครับพี่น้องแม่นี่ เอา ดำพื้นแดงติดโบดนะครับพี่น้องโบดจัดแม่นี่สูงใหญ่
ครับ
งามครับพี่น้องลูกสองค่าทองตรวจเศร้าเรียบร้อยฟังราคาเปิดได้พ่อแม่ที่สองเปิดไว้ที่
เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้องอันนี้ผู้งบประมาณบ่หลายอยากได้งวดทองไปเลี้ยงสามสิบเก้าต่อรองได้
ครับ ครับ
แม่นี่ลูกสองค่าทอง นะครับเจ้าแบล็คฮอคนะครับ เอช เค ห้าสองหนึ่งพันธุกรรมสายเนื้อครับพี่น้องนะครับ
ครับ
เนื้อเต็มตูดนะครับผมลำโตหนาลึกพอพันตัวนี้ใส่กับแม่นี่ก็ ราคานี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ผมบอกเลยว่าถูกสุดๆอีหลีครับพี่น้อง
ครับ
สามหมื่นเก้าต่อรองได้กับเกรดง่วแม่ทองประกันทองให้สี่เดือนครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปแม่ที่สามอันนี้ก็แม่ทองคือกัน
ครับ
นะครับแม่ทองโบดนะครับตัวนี้ เอาลูกที่ได้ค่าทองพ่อนี่
ลูกสองครับ
ลูกสองค่าทองนะครับทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะพี่น้อง
ครับ
ลูกที่สองค่าทองแม่นี่ สูงอ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ ครับ
อ่าผสมวันที่สิบสองธันวาคมหกห้า นะครับตัวนี้ตำหนิมีหมองไหนบ่พ่อ
บอครับประกันตำหนิ
อ่าประกันไม่มีตำหนิเนาะ
ประกันตำหนิประกันทองครับ
อันนี้ก็ที่เปิดแบงค์พี่น้องไปในราคาแบบประหยัดเลยเนาะ เอาเอาไปเลี้ยงใส่หญ้านะครับผมเขียวๆนะครับน้ำไผ่น้ำหน้าไผ่มีหญ้าตัดถิ่มอยู่น้ำคู่หน้าก็เสียดายเอางวดไปเลี้ยงไว้ที่คอกจักโตแล้วก็เป็นงวดทอง
ครับ
เอาไปเลี้ยงข้าวเดียวผมว่าใส่เกี้ยวเขาก็คลอดนะพ่อเนาะ
เลี้ยงอีกสองเดือนก็ได้กินน่องครับ
อ่าสองเดือนก็คลอดแล้วครับพี่น้องนะครับ เอาตัวนี้ประกันให้จักเดือนก็พ่อ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับตัวนี้เจ็ดเดือนตอนนี้ผมมียังหมองเนาะพ่อเนาะ
บอครับประกันตำหนิครับ
เอาเชื่องเชื่องผูกลามได้ครับพี่น้อง อันนี้สำหรับผู้งบประมาณบ่หลายอันนี้ก็เปิดอ่านะครับราคาแบ่งกันไปเลี้ยงโดยแท้จริงครับพี่น้องหลายท่านว่านะครับผมเอาเปิดมองแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับผมหลายไปได้พ่อ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นกับอีกห้าพันนะครับผมกับพันธุกรรมดีๆนะครับเจ้าอ่าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องอยู่ในท้องเพิ่นประกันท้องให้เจ็ดเดือนนะครับยกคู่ไปก็ได้ครับพี่น้องนะครับแม่ดำนี่ยกคู่ไปน้ำก็ได้นะครับตัวนี้ท้องสี่เดือนตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนราคาต่อรองกันได้หลายครับพี่น้องมีรถส่งพร้อมนะครับฮอดหน้าคอกหน้าฟาร์มส่งแน่นอนไม่ต้องกังวล นะครับผมสำหรับคอกนี่คุณภาพเรื่องงัวทองนี่บ่มีจกตาครับพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มีหมอตรวจท้องให้นะครับหลานชายเพิ่นเองเป็นหมอตรวจท้องครับพี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับเอาตัวต่อไปตัวที่สามตัวนี้ก็เป็นงัวแม่ท้องคือกันเอาตัวนี้ลูกได้ค่าท้องพ่อ
ครับ ลูกสองครับ
อ่าลูกสองค่าท้องเนาะพ่อเนาะเอาตัวนี้ลูกที่สองค่าท้อง
ส้นดีเลย ไปงามขึ้น
สูงร้อยเท่าไรพ่อ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกอยู่ครับ
อ่าร้อยสี่สิบเจ็ดบวกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้กระท้องกับเจ้าโมริโน่นะครับผมจัมโบ้ครับพี่น้อง
หยุดหยุดหยุด
พันธุกรรมสโมกิงกันหนึ่งศูนย์ เก้านี่ครับเจ็ดครับพี่น้องของโชคยุนมิตรฟาร์มครับดีเจ้าจัมโบ้
ใบได้เยอะ
นะครับสายเนื้อหนาลึกนะครับผมเนื้อหลายๆดักต้นๆต้องพอพันธุ์ตัวนี้เลยนะครับของโชคยุนมิตรฟาร์มผสมเก้ากุมภาหกหกตรวจเศร้าเรียบร้อยตำหนิบ่มีจังหมองนะพ่อเนาะ
บอครับประกันตำหนิครับ
ประกันไม่มีตำหนินะครับผมแดงโบดครบเครื่องนะครับตัวนี้ หลายไปไหนพ่อมานี่เปิดไว้
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นกับอีกเก้าพันครับพี่น้องแม่นี่สี่สิบเก้าต่อรองได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้
ครับต่อรองได้ครับ
กำไลขาดำนะครับพัวหางลามลึก นะครับลำตัวกระหนาดีนะครับหลังเงานะครับตัวนี้เป็นงวดโบดนะครับผูกลามได้สนตะไคร้ให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงก็ดูแลง่ายบ่ดื้อบ่ให้เนาะ
ครับ
นะครับเอาเชื่องเชื่องครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าได้หัวทองมั้งพี่น้องครับตัวนี้สี่สิบห้าได้ครับพี่น้องตัวนี้สี่หมื่นห้าอ่าตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับยกคู่นี้ก็ได้หรือเหมาสามงวดทองไปเลยก็ได้ครับพี่น้อง
ครับครับ หูครับเชื่องครับ ครับ เหมาสามได้ลดได้หลายครับ
สามตัว ลดได้อีกหลายป่ะพ่อ
<laughs> ลดได้หลายครับสามตัว <laughs> ครับ
เอาอันนี้สำหรับมือใหม่พ่อผมว่าอยากแนะนำนะครับผู้ลางคนเอางวดไปยังจับสัตว์บ่ทันได้แม่น
แมนครับแมน
นะครับผมก็เอาตัวทองไปเพราะว่าเฮาผสมให้แล้วตรวจท้องประกันให้พร้อมพี่น้องเฮาเอาไปเลี้ยงก็ได้ผลผลิตลูกเพิ่นออกมาข้าวเดียวก็ได้แล้วพี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับเอาสนใจก็ทักหาคุณพ่อเพิ่นได้เด้อครับพี่น้องเบอร์พ่อเบอร์ใดก็พ่อย้ำเบอร์นะครับ
ครับ ครับ ศูนย์เก้าแป ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสองครับ
ครับผมเอา
เบอร์
นะครับผม
อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์เก้าแปดสามศูนย์แปดแปด ห้าสองแปดครับ
เอาสำหรับผู้สนใจนะครับเอาตัวทุดท้ายครับพี่น้องมาที่นี่มีอีกหนึ่งสาวเอานะครับอยู่ถ่ายคลิปนะครับตัวนี้ลูกสาวพ่อได้พ่อ
ลูกสาวซี่ไหวครับ
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องนะครับ ซีวาย
ครับ
ศูนย์เก้าหก นะครับผมจักเดือนแล้วอายุเพิ่นนะครับ อ่าสิบเจ็ดเดือนนะพ่อ
สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเชื่องเชื่องครับพี่น้องจับไปได้นะครับเป็น อ่าจดเอฟไปพ่อนี่
ยังครับยัง
ยังเนาะ
ครับ
นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกพี่น้องเบิ่งส่วนสูงผมว่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกนะครับผม
ผู้ใดได้ไปก็ไปจดเอฟครับ
อู้ใหญ่ด้วยครับพี่น้องแม่นี่กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ดี เอาเกิดจากแม่ใหญ่ไปไหนแม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่
แม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเนาะใบหลอดครบเนาะพ่อเนาะ
ครับ ใบหลอดครบครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกเบิ่งทางท้ายเพิ่นจังน้อยครับพี่น้อง นะครับ เป็นงัวแดงโบดครับพี่น้อง เอาตัวนี้ก็หาแม่บอกแม่พันธุ์ขยับเกรดขึ้นมาจังน้อยก็ต้องแม่นี่ครับพี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหก หลายไปได้ครับมองเปิดบันนี้ราคา
เปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นกับอีกห้าพันบาทต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอาหกสิบห้าราคานี่ยังต่อรองได้อีกหลายครับพี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกสนใจกะมาชมตัวจริงได้บ้านหนองคุ้มดิน
ครับตำบลหนองแวงข่วง
ตำบล หนองแวงข่วงอำเภอ
อำเภอศรีสมเด็จ
อ่า
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเอานะครับโทรมาหาคุณพ่อได้อ่าเรียนเฟซป่ะพ่อ
ครับเล่นเฟซครับ
เอาเฟซสิวางได้พ่อ
เฟซชื่อสาครจุมพลาครับ
เอาคุณพ่อสาครสาครจุมพลานะครับผมและผมคือขึ้นเฟซให้พร้อมครับพี่น้อง
ครับ ครับครับ
เอามักงัวทองกับต้นคลิปแม่หัวโล้นนะครับผมหรือมักแบบราคาประหยัดก็ไล่ละสามหมื่นเก้าสี่หมื่นห้าสี่หมื่นเก้าหรือว่ามักพันธุกรรมดีๆ ซี วาย ศูนย์เก้าหกสาวหน่อยตัวนี้ครับพี่น้องอายุสิบหก สิบเจ็ดเดือนนะครับอีกประมาณ
ครับ เอาไปไปตีเอฟเลยครับ
อ่าสองสามเดือนก็ใกล้สิพ่อผสมแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ
ผมว่ามีร้อยสามสิบห้าบวกไปหาร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องส่วนสูงชีดรางกับกระชับดีเบิ้งยืนยกงามครับพี่น้อง
แข้ง แข้งขาเพิ่นดีครับครับแข้งขาไง
เชื่องเชื่องเลยพี่น้องแม่นี่ เอา
เป็นตาไปเก็บไว้อยู่ครับผู้ไม่หมัก
นี่ครับพี่น้องหกสิบห้าต่อรองได้
ครับต่อรองได้
นะครับมีรถส่ง เอาฝากไว้ครับพี่น้องที่พันษาฟาร์ม
ครับ
สำหรับวันนี้ผมบาวาที่จากลาไปทำนี้ด้วยครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณคุณพ่อสาครขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามทุกคลิปของพันษาฟาร์มครับของดีมีคุณภาพที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องจากลาไปทำนี้ขอบคุณพ่อหลายครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ